มานิ่มๆครับมานิ่มๆเอาละสวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม แล้วก็ยังอยู่กับทีมงานพลายชุมพลครับ ทีมงานรถดำแต่ง วันนี้3คัน คลิปที่แล้วดูบ่อดินกันไปแล้ว คลิปนี้เรามาดูที่เทครับ ที่เทโล่งมาก นะครับต้องบอกเลยว่าโล่งมากๆ เนื้อที่กว้างขวางเลยครับ เทกันโล่งๆสบายๆเลย มี แจกอีกแล้ว ให้แจก ฮะ อะไรนะ เอามาติดไหมอีก <laughs> นี่ครับที่เทนี่โล่งมาก ตีลังกาเทกันได้เลยครับ แปลงใหญ่เลยนะครับ แปลงใหญ่มาก นี่กี่ร้อยเที่ยวนี่เนาะ พิกัดของนางานทีมงาน พลายชุมพลวันนี้นะครับ เทกันอยู่ที่บ้านม่วงน้อยครับตำบลสะขุด อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ล็อกกี้สุดหล่อมาแล้วครับผมเสียเยา อันนี้ก็ประกาศขายนะครับ ใครสนใจ ล็อกกี้ ล็อกในตำนาน นี่ก็จะเป็นอีซูซุล็อกกี้ เครื่อง195ขายอยู่ที่ราคา65ครับคันนี้ 650,000 บาท ต่อรองกัน ที่หน้ารถ นะครับเสียยาวขายเอง ทะเบียนภาษีเต็ม ท่อดังลั่นอยู่แล้วครับ วันนี้อากาศดีครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ไปแล้ว โล่งมาก กว่าจะเต็มพื้นที่ตรงนี้ก็ อีกเป็นร้อยเที่ยวนู่นแหละครับ วิ่งกัน3คันแล้ววิ่งใกล้ๆ มาแล้วครับมาวินมาแล้ว นี่ครับโล่งมาก ตีลังกาเทได้เลยสะดวกสบายมากที่เท แต่ว่าขึ้นชั้น2นี่ไม่แน่ครับอาจจะมีติดลมให้เราดูก็ได้ ไปแล้ว งานนี้จะเป็นงานเหมานะครับ เหมาเท ก็จะมีขึ้นชั้นบนอีก ประมาณสัก30นะครับ30-40 เซนได้ประมาณนี้ ล็อกกี้สีฟ้ามาแล้ว สีฟ้าสีเขียวฟ้าเขียว มองดีๆก็เป็นสีเขียว นิ่มๆครับ ที่เทนี่ไม่น่าตื่นเต้นเลย แต่เราแสดงถึงศักยภาพของ งานนะครับ ระบบงานระบบ การ บริหารงานที่ มีประสิทธิภาพนะครับที่ถูกใจลูกค้า รถแค่3คันแต่เทงานได้เป็นแปลงใหญ่ขนาดนี้เนี่ยครับ แสดงให้เห็นว่า ระบบ การจัดหางานเนี่ย ไม่ธรรมดาครับทีมงานนี้ วิ่ง3คันนะนี่วิ่งเต็มนี่เนี่ย แล้วเหมาด้วย นี่ครับดูรอบๆเลย เจ้าของนี่จะสร้างฟาร์มวัว เหลืออีกประมาณ100เที่ยวก็จะเต็มแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดที่ ล็อกกี้ตัวแรงอันนี้ครับผมเสียเยาครับ โอ้โหท่อนี่ลั่นดีเหลือเกิน แรงไม่แรงดีไม่มีตก ก็ย้ำไว้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ 650,000 บาทรถคันนี้ โอ้โห ลั่นมาก เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะไปชมกันต่อที่บ่อดินครับ ส่วนที่เทนี่ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรก็คงไม่ได้เจอกันอีก ก็รอชมชั้น2นู่นแหละครับ เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ